บูธ อลิอันซ์ อยุธยา
เอาง่ายๆเราจะมีประกันรายเดี่ยวแล้วก็ประกันกลุ่ม รายเดี่ยวก็คือแบบอ่าเราเราท่านๆทั่วไปนะคะ เริ่มรับสมัครตั้งแต่เด็กอายุ สิบห้า วันจนถึง หกสิบห้า ปีนะคะ ในเรื่องของการขายปีแรก แล้วก็การต่ออายุเราเนี่ยได้ตลอดชีพนะคะ แล้วก็ในกรณีเด็กที่อายุต่ำกว่า
อืม
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ปี ตอนนี้เรามี Co-pay เงื่อนไขการจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรก ซึ่งมันหมายถึงว่าเกิดกรณีลูกค้านอนโรงพยาบาล ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน หนึ่งแสน บาท ลูกค้าต้องจ่ายเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรก ส่วนที่เหลือนะคะ
อือฮึ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อลิอันซ์ จ่ายให้สำหรับเด็กต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี
อา
แต่ถ้าเกิดสูงกว่านั้นนะคะ ก็คือเราจ่ายตั้งแต่บาทแรกเลย
อา
แล้วเราก็ยังมีประกันกลุ่มให้ด้วย ซึ่งก็คือเป็นประกันกลุ่มบริษัทนะคะ
ครับ
ที่สำหรับองค์กรที่มีพนักงานตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไปนะคะ ซึ่งสามารถที่จะทำอ่าประกันกับ อลิอันซ์ อยุธยาได้นะคะ
อืม
แผนประกันก็คือ Max Care นะคะ แล้วก็เป็นแผนที่แบบอ่าจำกัดในส่วนของค่ารักษาพยาบาล แต่ถ้าเกิดชอบสไตล์เหมาจ่าย ต้องเป็นแผน Superior
อา
นะคะ หรือ Smarter Health นะคะ กลุ่มบริษัทเราแนะนำเป็นแผน Employee Care Plus ค่ะ เพราะว่าตรงนี้ให้ความคุ้มครองสำหรับพนักงานองค์กร องค์กรใหญ่ๆ ใช้เราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วค่ะ
อา โอเค
ค่ะ
ได้ครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดในแต่ละแพ็กเกจ ก็เดี๋ยวสามารถในออนไลน์หรือว่า
ติดต่อที่เคาน์เตอร์ในนี้ในออนไลน์ก็ได้ค่ะ ในเว็บไซต์ หรือว่าติดต่อน้องๆที่เคาน์เตอร์นะคะ เดี๋ยวทุกคนจะให้นำบัตรไปนะคะ หรือว่า
อา โอเค
อ่าออนไลน์บริษัทของบริษัท อลิอันซ์ ก็ได้ค่ะ เพราะว่า อลิอันซ์ ไม่ได้ขายจริงๆ ไม่ได้ขายแค่ประกันสุขภาพนะคะ เรามีประกันรถยนต์ประกันบ้านด้วย ฝากทุกท่านไว้ด้วยค่ะค่ะ
อาโอเคได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ